แม้ว่าปิกอัพจาก Mitsubishi อย่าง All New Triton จะใกล้เปิดตัวในไทยในอีกไม่กี่เดือน แต่ในตลาดออสเตรเลียที่มีการแข่งขันสูงในกลุ่มปิกอัพฮาร์ดคอร์ไม่ว่าจะเป็น Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior Mazda บี ที ห้าสิบ Thunder Toyota Hilux Rogue Mitsubishi จึงเปิดตัว Triton Xtreme ซึ่งมีการอัปเกรดสเปคช่วงล่างใหม่ รวมถึงการตกแต่งภายนอกรอบคัน Mitsubishi Triton Xtreme ถูกพัฒนาขึ้นโดย Walkinshaw ซึ่งเป็นบริษัทวิศวกรรมและการออกแบบในเมลเบิร์น ผลงานก่อนหน้านี้คือสร้างปิกอัพ Holden Colorado Sport Cat และ Volkswagen Amarok W Series สำหรับ Mitsubishi Triton Xtreme พยายามสร้างความแตกต่างไปจากรุ่นปกติ นอกจากจะมีสติกเกอร์รอบคัน ยังได้ล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง all terrain จาก บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู แผ่นกันกระแทกด้านหน้าสีแดง พร้อมไฟ แอล อี ดี บาร์ในตัว ติดตั้งคิ้วล้อและ roll bar กระบะท้าย ส่วนช่วงล่างเปลี่ยนโช้คอัพใหม่แบบ monotube สำหรับภายในแทบไม่ต่างไปจากรุ่นปกติ นอกจากแผ่นเพลท Run Number ซึ่งเวอร์ชันนี้มีจำกัดเพียง ห้าร้อย คันเท่านั้น ทางด้านขุมพลังจะให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ได้จากเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี จับคู่เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และขับเคลื่อนสี่ล้อ Super Select ทู โดยราคาจำหน่ายในตลาดออสเตรเลียอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ หรือ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งมีส่วนต่างจากตัวท็อปปกติถึง สามแสนสี่หมื่น บาท